สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่สามขวบนะครับ ปัจจุบันวันนี้ผมอายุห้าสิบหกปี ผมว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมอายุห้าสิบหกปี วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบหกผมจะครบห้าสิบเจ็ดปีเต็ม คุณผู้ชมคิดว่าสุขภาพดีมาจากมีเงินไปทำศัลยกรรมหรือเปล่า ผมไม่เคยทำศัลยกรรมเลย ทั้งตัวเลยนะครับ หรือว่าเรามีเงินก็คือไปซื้อยาดีๆอาหารเสริมหรือว่าฉีดยา ผมไม่เคยเลยครับ ฉะนั้น ไม่เกี่ยวเรื่องเงินครับเกี่ยวกับเรื่องของลมหายใจโพเพทัสล้วนๆเลยครับ หายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น แค่นี้ ชีวิตก็จะเกิดพลังงานให้กับเซลล์ เราเติมพลังงานให้กับเซลล์โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท แต่ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องอธิษฐานจิต โดยเราต้องรู้ว่าไมโครชิปคือจุดกำเนิดและตัวบังคับชีวิตเราอยู่ตรงไหนก็คือหลังท้ายทอยเรา เรากำหนดมันว่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็กำหนดเวลาในการฝึกก็คือห้านาทีแบบลืมตาหกสิบหกรอบที่ผมสอนฟรีใน YouTube นะครับช่องหมอแกนโพเพทัส แล้วก็ตั้งอธิษฐานจิตในสิ่งที่ต้องการภายในห้านาทีแบบลืมตา อันนี้สิเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบแบบศูนย์บาท คุณผู้ชมอาจจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ ผมอายุห้าสิบหกปีย่างห้าสิบเจ็ด จะบอกคุณผู้ชมว่านี่เดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบหกแล้ว ยังไม่เคยป่วยยังไม่เคยกินยาและก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างที่ผมเป็น ผมไม่สามารถเรียกร้องหรือบอกว่ามันคือดีที่สุดนะครับ มันเป็นหนึ่งทางเลือก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมการฝึกสมาธิตั้งแต่สามขวบ จนถึงปัจจุบันนี้ห้าสิบสี่ปีเต็ม ผมเกิด การเห็นภาพของอนาคตเขาเรียกว่าพลังจิต ผมอยากจะทำนายให้คุณผู้ชมว่าคนที่เกิดเดือน อะไร มีความโดดเด่นในช่วงสิบห้าวันแรก เอาเรื่องการเงินก่อนดีกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบหก ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนาะ วันสิบห้าวันแรกนั้นแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบหก คนที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินโดยหลักการเขาเรียกว่าการเงินมีการขับขยับตัวการเงินดีขึ้น การเงินมีการหมุนเวียนดีขึ้นแค่นี้นะครับ ฉะนั้นเดือนที่มีในนี้ก็คือ มกรามีนาเมษาพฤษภากรกฎามิถุนา สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา ฉะนั้นคนเกิดเดือนนี้เหล่านี้นะครับจะโดดเด่นเรื่องของการเงิน ฉะนั้นการเงินจะขยับตัวดีขึ้นนะครับ มีการเคลื่อนตัวดีขึ้น แล้วก็สามารถหมุนเงินการใช้เงินคล่องตัวเล็กน้อย ใน สิบห้า วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ การงาน การเงินงานในความหมายของผมก็คือมีงานทำแต่ อาจจะมีงานทำมากขึ้น คือไม่ตกงานแล้วกัน แต่ถ้าจะตกงาน ก็มีคนหยิบยื่นงานให้หรือเอาเงินแทนงานให้ ถ้าคุณจะต้องออก ฉะนั้นการงานคนกลุ่มนี้ก็มีมกรากุมภาเมษา มีนา มิถุนากรกฎา ตุลา <coughs> กันยาตุลา พฤศจิกาธันวา อ่ะ มาดูเรื่องโชคลาภก่อน คนเกิดเดือนอะไรโชคลาภดีในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบหกนะครับ โชคลาภในความหมายของผมก็คือจับรางวัลได้ ได้โบนัส ได้ค่าตอบแทนเพิ่ม ค่าค่าคอมมิชชั่นมีมากขึ้น หรืออาจจะเป็นโชคลาภคือเสี่ยงทาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้รับการไว้วางใจ การให้โอกาส ฉะนั้นคนที่จะโชคดีคือ มกรากุมภาเมษา มิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ลองไปดูนะครับ ว่าคุณเกิดเดือนไหนแล้วโชคดี แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงกับผมส่วนตัวนะครับ ยี่สิบห้า นาที สี่ คำถามติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง P O P A T A S บอกเลยนะว่าแม่นไม่แม่นคุณผู้ชมตัดสินใจเองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ